กรมอุทยานแห่งชาติมีการชี้แจงนะครับเรื่องของลิงที่ลพบุรีว่าจับเฉพาะลิงลพบุรีที่ก้าวร้าวไม่ได้จับเพื่อเคลื่อนย้ายขณะที่เจ้าหน้าที่ลุยภารกิจเดินหน้าจับลิงต่อเนื่องโดยพุ่งเป้าลิงที่เกเรตัวใหญ่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนตามที่มีคนชี้เป้าครับ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมีการชี้แจงกรณีที่มีความเข้าใจผิดเรื่องการจับเคลื่อนย้ายลิงในเทศบาลเมืองลพบุรีแล้วนำไปไว้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ 1 นครนายกซึ่งทำให้ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าภาคกลางจังหวัดนครนายกไม่เห็นด้วยนั้นนะครับว่าการดำเนินการของเจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 สาขาสระบุรีเป็นเพียงการยิงยาสลบและวางกรงขนาดเล็กเพื่อดักจับลิงที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวและอาจทำร้ายประชาชนในพื้นที่เสี่ยงแล้วก็นำมาดูแลไว้ก่อนเท่านั้นไม่ใช่การดักจับลิงเพื่อเคลื่อนย้ายให้จำนวนประชากรลดน้อยลงตามแผนการเคลื่อนย้ายลิงต้องรอสถานที่พักพิงลิงบริเวณโพเก้าต้นปรับปรุงเสร็จก่อนซึ่งเทศบาลเมืองลพบุรีก็กำลังที่จะเร่งดำเนินการนะครับสำหรับการดำเนินการในสัปดาห์นี้เป็นการเข้าไปบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนและสร้างเงื่อนไขให้ลิงนั้นลดพฤติกรรมก้าวร้าวลงเท่านั้นโดยเน้นจับลิงที่เกเรตัวใหญ่หรือว่าลิงหัวโจกตามที่มีคนชี้เป้าที่ส่วนใหญ่อยู่บริเวณตึกหน้าสำนักงานสหกรณ์จังหวัดลพบุรีถนนราชดำเนินตำบลท่าหินอำเภอเมืองลพบุรีโดยจุดนี้นั้นเป็นจุดที่มีลิงเกเรกระโดดไปแย่งของชาวบ้านจนชาวบ้านนั้นได้รับบาดเจ็บไปแล้วหลายครั้งโดยลิงที่จับได้ก็จะอยู่ในความดูแลของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 สาขาสระบุรีชั่วคราวและจะหาสถานที่ฝากไว้เพื่อรอนำไปสถานที่พักพิงลิงต่อไปพร้อมยืนยันที่พักลิงชั่วคราวศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ 1 นั้นเป็นสถานที่พักพิงลิงซึ่งมีความมั่นคงแข็งแรงสร้างขึ้นมาสำหรับเป็นสถานที่พักพิงสัตว์ป่าจำพวกลิงโดยเฉพาะลิงจำนวนหนึ่งที่ถูกจับมาพักไว้ในสถานที่แห่งนี้และก็จะถูกดูแลเป็นอย่างดีและไม่มีโอกาสที่จะเล็ดลอดหลุดออกไปจากโรงเลี้ยงของศูนย์นี้อย่างแน่นอนครับ